สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลธรบุรีสุธรรมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริมาพลธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องพิมมี่ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ
เปิดโลกบูรณาการ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ธรรมชาติน่ารู้ครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีทักษะในการทำงาน ความคิดออกแบบครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ สร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รู้จักวิธีดูแลตนเองในฤดูฝนครับ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้าใจระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตครับ เข้าใจองค์ประกอบดาวฤกษ์และระบบสุริยะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สร้างสรรค์ผลงานออกแบบตามจินตนาการครับ กลุ่มสาระสังคมศึกษาและวัฒนธรรมศึกษาครับ เข้าใจความสัมพันธ์ของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมครับ ที่จริงปิมมี่อยู่นี่ครับ ไม่
ไม่เป็นไรไปเลย
สิ่งที่หนูได้ลงมือทำและเรียนรู้ความสัมพันธ์ไปค่ะ การเกิดกลางวันและกลางคืน กลางวันคือช่วงเวลาที่มีแสงจากดวงอาทิตย์ กลางคืนคือช่วงเวลาที่ไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กชายวรินทร์ธรรมค่ะ นักสำรวจตัวจิ๋ว ได้ เรียนรู้อวัยวะภายนอกของสัตว์ ได้ใช้ความคิด ได้จินตนาการวาดรูป เด็กชายรัชพลธรรมค่ะ ดาวฤกษ์ระบบสุริยะ ได้รู้ว่าดาวเคราะห์มี8ดวง ดาวเคราะห์แคระคือดาวพลูโต ดาวฤกษ์คือดวงอาทิตย์ค่ะ อันนี้หนูทำเองค่ะ วัสดุและวัตถุในห้องเรียน หน้าต่างทำจากกระจก โต๊ะทำจากไม้ ผนังทำจากปูน ได้ออกแบบห้องเรียนค่ะ เด็กชายพลธรทำค่ะ รุ้งกินน้ำและฤดูฝน ได้รู้เรื่องการเกิดรุ้งกินน้ำ เมฆแบบต่างๆ ท้องฟ้า วิธีป้องกันฝน เด็กหญิงปุณดาทำค่ะ นักสำรวจตัวจิ๋ว ชื่อสัตว์ที่พบช้างพบเจอที่สวนสัตว์ ชนิดของสัตว์สัตว์บกมีอวัยวะภายนอกได้แก่ งวง ขา หาง งา ตา หู ปาก ขน เล็บ จมูก ค่ะ ชื่อสัตว์ที่พบกระต่ายพบเจอที่สวนสัตว์ ชนิดของสัตว์สัตว์บก มีอวัยวะภายนอกได้แก่ หู ตา และขา มือ ค่ะ ชื่อสัตว์ที่พบหนูแฮมสเตอร์พบเจอที่งานสัตว์เดือน10บางปะอิน ชนิดของสัตว์สัตว์บกมีอวัยวะภายนอกได้แก่ ขน และตา และจมูก และขา มือค่ะ ชื่อสัตว์ที่พบนกแก้วพบเจอที่เสาไฟชนิดของสัตว์สัตว์บก มีอวัยวะภายนอกได้แก่ ปีก ปาก ขน หาง เท้าค่ะ ชื่อสัตว์ที่พบจระเข้พบเจอที่ซอยน้ำหอมแถวบ้าน ชนิดของสัตว์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีอวัยวะภายนอกได้แก่ เท้า ตา จมูก ปาก ขา ค่ะ
ต่อไปจะเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลครับ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ครับ มีลักษณะกลม ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกครับ ดาวพุธมีฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินครับ ถ้าขึ้นในทางทิศตะวันตกจะเรียกว่าดาวประจำเมืองครับ โลกเป็นดาวเคราะห์หินที่ใหญ่ที่สุดครับ ประกอบไปด้วยดินภูเขาป่าทึบผืนน้ำครับ ดาวอังคารหรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า ดาวเคราะห์สีแดง เคยมีความเชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ฝาแฝดของโลกครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนรอบตัวเองครับ ดาวยูเรนัสถูกพบครั้งแรกโดยกล้องโทรทัศน์ครับ ดาวเนปจูนมีชื่อไทยว่าดาวเกตครับ ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระครับ และในปัจจุบันนี้ดาวพลูโตได้ถูกตัดออกจากระบบสุริยะไปแล้วครับ
ต่อไปจะเป็นก้อนเมฆ
เดี๋ยวพักก่อนเอามาให้ดู
ชนิด